ตำตำตรงตรงเขาบอกไปเลยบอกคนบ่ได้มักปานใดเดี๋ยวนี้นะ
ไม่เปิดกินยาก อะไรก็น่ากินเหมือนกัน
เอ้ย
โอ้โทษโทษครับโทษครับ
เอา
ลงมาตาม
อืม
ขออนุญาตเหยียบค่ะ
สุดตายเลย
อืม น้ำเขาขามต่ำ ไม่ใช่ครับ
ตำตำตรงตรงเขาบอกไปเลยบอกคนบ่ได้มักปานใดเดี๋ยวนี้นะ
อืมอืมทำไง
อืมขอบคุณนะ
อืม
แล้วบอกขอบคุณเนี่ย แนะนำหานาทีแล้วก็ลวก
มันคือเอาปุ่นเอากินว่านนี่แล้วใช้น้อยแล้ว
ก็ขอบคุณผ่านเนาะ
ว่าแล้ว มันแจกไปเลยขอบคุณเลย เป็นเส้นน้อยของมัน กินง่าย น่าจริงครับ
ตำตำตรงตรงเขาบอกไปเลยบอกคนบ่ได้มักปานใดเดี๋ยวนี้นะ
กินบ่ลูก กินเป็นได้บ่เจ้า อืมอืมกับมือกับมือเนื้อไปแล้ว ขาดบ่ขาด
เช้าหน้ามัน ยังบ่เปลี่ยนอยู่ชุดนักเรียน แม่บอกให้เปลี่ยน
ครับ
ตำตำตรงตรงเขาบอกไปเลยบอกคนบ่ได้มักปานใดเดี๋ยวนี้นะ ตำตำตรงตรงเขาบอกไปเลยบอกคนบ่ได้มักปานใดเดี๋ยวนี้นะ